ให้แต่ละคนแนะนำตัวบทที่เคยเล่นมาแล้วความรู้สึกยังไงว่าให้กลับมาฉายแต่ละคนจะได้กระชับกระชับนะ
ได้
โอเค
แน็กตอบแทนทุกคนไปเลย
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เริ่มจากพี่แน็กรับบทเป็นอะไรแล้ว
แป๊บนึงอยากรู้ก่อนวันนี้คือครบทุกคนป่ะ
ครบดิ
ครบโอ้โห
ไม่คือต้องบอกก่อนเขามาสายสุด
ใช่ครับผมมาช้าที่สุดวันนี้นะฮะก็คือเป็นอะไรที่แปลกมากที่แบบว่าเราได้มารวมกลุ่มกันแบบครบทุกคนจริงๆนะฮะผมว่าแบบเราไม่ได้เจอกี่ปีแล้วนะถ้าแบบครบอ่ะ
20 ปี
ถ้าครบนี่ก็20อ่ะย้อนกลับไป
ใช่เหรอไอ้ meeting นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นไอ้กัสอะไม่ค่อยครบใช่ไหม
ไม่เราด้วย
แต่ไม่เป็นไรแบบผมรู้สึกว่าแบบพวกเราได้มาเจอกันเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกดีนะแบบโตกันจนแบบมีลูกแล้วด้วยนะบางคนใช่ไหมหลายคนนะฮะแล้วก็แต่ละอันนั้นก็สูงไม่รู้กินอะไรมานะอยากได้ความสูงมากก็ดีใจผมว่าน่าจะเป็นภาพที่หลายคนเนี่ยอยากได้เห็นนักแสดงในตอนโตนะว่าเป็นยังไงโอเค ให้คนอื่นพูดบ้าง
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อนเนี่ย
ผมตอนนั้นนะ รับบทเป็นเจี๊ยบครับผมขอโทษครับ
แป๊บนึงนะครับ
แน็กยังซนอยู่อ่ะ
ขอโทษครับผมขอโทษครับ
ผิด
ไปแล้วครับผม
ไม่ได้นะ
ขาหักตอนนั้นเนี่ยเรื่องแฟนฉันเนี่ย20 ปีที่แล้วนะผมรับบทเป็นเจี๊ยบครับผม
ค่ะโฟกัสค่ะ รับบทเป็นน้อยหน่าค่ะ
เฟิร์สค่ะ รับบทเป็นโอเล่ค่ะ
แจ็คครับรับบทเป็นแจ็คครับ
เอิร์ธค่ะ รับบทเป็นกิมเปียงค่ะ
คนอื่นต่อเลยครับ
ไหมค่ะ รับบทเป็นจุกค่ะ น้ำพึ่งค่ะ รับบทเป็นงอกค่ะ
เกตครับรับบทเป็นบอยครับ
ออฟครับรับบทเป็นตีครับ
อ๋องครับรับบทเป็นพริกครับ
ก็คนสุดท้ายหยกรับบทเป็นมาโนดครับ
แม่ค่ะผ่านมา 20 ปีแล้วกลับมาฉายอีกครั้งความรู้สึกเราเป็นไงบ้างอะ
ความรู้สึกเป็นยังไงเหรอโฟกัสเนี่ยบอกเข้าไป ความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ดีใจค่ะตอบแทนเพื่อนๆแล้วกันดีใจค่ะ เพราะว่าได้เอากลับมาฉายรอบนี้ใช่ไหมคะก็มีภาพคมชัดขึ้นเนอะสมัยก่อนมันเป็นฟิล์มแต่ตอนนี้ก็ภาพคมชัดขึ้น
จริงเหรอ
เออไง
คือภาพ
ตอนนั้นมันถ่ายเป็นฟิล์มไง
จำได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือเหลือ take สุดท้ายนะใครเล่นไม่ได้นี่ตายห่าเลยนะเพราะว่าเป็นฟิล์มก็คือตอนนี้เป็นภาพคมชัดขึ้น
ใช่เป็น 4K
โอ้โห
ไม่ได้อ่านข้อมูลอะไรมาเลยไง
ไม่ไงตื่นเต้นเราตื่นเต้นแทนคนที่จะได้ดูว่าแบบคราวนี้เราจะได้ดูที่แบบบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเก่าพอมาฉายมันจะดูเก่าหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่เก่า
ไม่เก่าภาพสีคมชัดแบบสวยงามเลยค่ะสีสดขึ้น
นี่ก็พาลูกๆหลานๆมาดูไม่น่าเบื่อแน่นอน
ใช่ค่ะ
รู้อย่างว่าเขาเพิ่มตอนจบใหม่
เพิ่มตอนจบใหม่เพลงตายเหรอครับ อะไรครับพี่
เมื่อกี้ผู้กำกับเขา spoil มาแล้วว่าจะมีเพิ่มมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พระเอกตาย
พระเอกตาย
วิ่งตามแล้วตายเลย
ตาย
ล้อ
ตายโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าตอนจบเนี่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมถ้าผมรู้ปุ๊บเดี๋ยวผมมา spoil ให้ทั่วเลย
เป็นยังไง
ก็ไม่มีใครมาดูแล้ว
เอาเหรอ โอเค
เรื่องนี้ถือว่าเป็นงานแจ้งเกิดให้เราหลายๆคนในวงการเลย
เพื่อนๆตอบกันบ้างดีกว่า
แจ็คแจ็คแจ็ค
แจ็ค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 มาเลย
พี่แจ็คดีกว่า
แจ็คพี่แจ็คมา ภาพยนตร์เรื่องนี้แจ้งเกิดเราเลย
ก็ยังใช้ชื่อแฟนฉันหากินอยู่ทุกวันนี้ครับ บางคนถึงแม้อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อแต่เราจะชอบชื่อนี้มากเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันดังอยู่เรื่องเดียวเนาะเวลาผมเล่นหนังอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงเราดีใจมากที่แบบได้เจอเพื่อนๆครบหน้านะครับแล้วก็พี่ๆผู้กำกับอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้แบบมาชมภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันกันนะครับผมวันที่ 9 ตุลาคมนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนย้อนวันวานนะครับในเรื่องของแบบความทรงจำของเจี๊ยบแล้วก็น้อยหน่าที่แบบว่าความรักของทั้งคู่จะเป็นไง แล้วก็พวกเราเนี่ยก็อยากจะแบบให้มาดูแบบระบบใหม่ๆสำหรับใครที่เคยดูระบบที่แบบเป็นฟิล์มหรือเป็นระบบแบบสไตล์เก่าๆไปแล้วเนี่ยก็มาลองดูอะไรที่มันแบบพัฒนาขึ้นนะครับคมชัดขึ้นเสียงดีขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเป็นแนวแบบ 4 ไม่ใช่ 4 King 4K
แต่ชุดแล้วนี่ 4 King เลยนะ
4 King
เลยเขามีเรื่อง
มีเรื่องก็ถ้ายังไงฝากด้วยครับผม
ตอนถ่ายทำตอนนั้นตอนที่เรายังเด็กๆยังมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อะไรบ้างที่ยังพอจำได้ไหมครับ
ผมชอบตอนพักกองฮะ ตอนพักกองเนี่ยเราตอนนั้นมันยังเป็นที่ที่แบบมีความเป็นธรรมชาติเยอะ ยังมีปลาให้เราไปได้จับเยอะมากนะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะไม่รู้มีใครจำได้ไหม
จริงๆ
พักกองเนี่ยใครจะกินข้องกินข้าวเนี่ยผมแม่งหายจากกองก่อนเลย แล้วก็ไปดูปลาตามลำธารนะครับ แล้วก็ไปกระโดดตะครุบปลาครับผมอันนั้นความทรงจำดีๆ
ไปคนเดียวนะลากเพื่อนไปด้วย
ลากเพื่อนไปด้วยใคร
ฉากไอ้นี่ไงฉากรถวิ่งตามรถอ่ะ ข้างๆมันมีเลนคุณก็ชวนเพื่อนไปไล่จับปลาตีนไม่เข้าใจเหมือนกันเพื่ออะไร
ใช่ครับผม การจับปลาตีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้เรียกว่าฝึกกลยุทธ์นะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับ การที่ปลาตีนมันวิ่งอยู่แล้วเราไปจับมันได้เนี่ยถือว่าคุณเก่งมากเลยครับผม
ความทรงจำเป็นไง
ตอนเด็กหนูเคยชอบพี่แจ็คค่ะตอนนี้หนูโตมาเป็นทอมแล้วค่ะ
หมายถึงว่าตอนเด็กเคยชอบผม
ใช่
ตอนนี้เป็นทอมเลย
ใช่
ผมต้องดีใจไหม
เท่ด้วย
โฟกัส
โฟกัสมีอะไรบ้างที่ยังเป็นความ
ทรงจำของเรา
ก็ตอนนั้นก็คือตอนถ่ายอ่ะมันสนุกมากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนการมาแบบทำงานอ่ะมันเหมือนมาเล่นกับเพื่อนซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยมันจะทุกวันที่มากองก็คือมันจะเหมือนแบบเราได้มีเพื่อนเล่น แล้วพี่ๆคนที่เหนื่อยก็น่าจะเป็นพี่ๆแหละคงไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเพราะพวกเราสนุกกันมากทุกๆวันอะไรเงี้ยมันก็จะจำได้ในช่วงนั้นเพราะเป็นคนแบบเป็นลูกคนเดียวไงพอไม่ได้ไปถ่ายกองมันรู้สึกมันสนุกมากๆเอาเงียบเลย
เกตมีอะไรพูดไหมเกต
ให้ฝาก
ชวนไปให้ชวนมาดูหน่อย
เด็กบางคนเขาอาจจะยังไม่เคยไม่ได้
เอาคนที่ คนรู้เรื่องไอ้แจ็คชวนหน่อย
เพราะว่าเราหล่อขึ้น
อะไรนะเขาแต่งหน้าพี่รอลบหน้า ไอ้เหี้ยเลยครับก็ต้องบอกเลยว่าแฟนฉันนะครับผม เป็นภาพยนตร์ที่หลาย ๆ คนที่แบบว่าอาจจะมีความทรงจำนะครับผมในวัยเด็กนะฮะตอนนี้เนี่ยมัน 20 ปีแล้วนะครับผมมันผ่านกาลเวลามาแบบเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลย ก็อยากจะเชิญชวนนะครับวันที่ 9 ตุลาคมนะครับแฟนฉันนะครับผมจะกลับมาฉายใหม่ในระบบที่ดีขึ้น ระบบเสียง ระบบภาพนะครับ แล้วก็เรามาให้กำลังใจเจี๊ยบและน้อยหน่ากันด้วยนะครับผมแล้วก็แก๊งเพื่อนๆผมด้วยนะฮะยังไงก็ฝากเชิญชวนนะครับภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้